สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนหลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทองคำแท่งที่เราเห็นอยู่นี่นะคะมีขั้นตอนและวิธีสกัดกันไงวันนี้พี่โอ๊ตก็จะมาบอกวิธีเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะนำเศษทองที่เราร่อนได้นะคะมาทำการเผาแล้วก็แยกสสารก่อนเพราะว่าทองคำที่เราได้นะคะมันไม่สะอาดและบริสุทธิ์พอและอาจจะมีสิ่งอื่นๆปะปนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นต้องเอามาสกัดก่อนเพื่อที่จะได้ทองคำ 99.99% ค่ะหลังจากที่สกัดเสร็จแล้วก็จะได้ทองก้อนแบบนี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนจากนั้นเมื่อเราได้ทองคำอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะรวบรวมแล้วส่งไปที่ร้านทองค่ะเมื่อร้านทองได้รับทองก้อนเหล่านี้ก็จะนำไปหลอมนำไปเผาให้มันละลายแล้วทำการตรวจเช็คเปอร์เซ็นต์ทองคัดแยกนะคะแล้วก็จะทำเป็นบล็อกบล็อกออกมาเป็นทองคำแท่งอย่างนี้ที่